ยังมีถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในเมืองพัทลุง โดยภายในถ้ำนั้น ได้มีแม่ชีรูปหนึ่งอาศัยอยู่ โดยแม่ชีรูปนี้ เป็นผู้ที่มีน้ำใจดี ชอบให้ทานแก่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่เป็นประจำ โดยแม่ชีได้มีคาถาดี ที่จะบันดาลสิ่งที่ปรารถนามาให้ได้ โดยมีผู้เล่าว่า ถ้าใครเดินผ่านถ้ำแม่ชี แล้วอธิษฐานอยากจะได้อะไร ก็จะได้ตามที่ใจต้องการ โดยชาวบ้านแถบนั้น จึงได้นับถือเลื่อมใสแม่ชีกันโดยทั่วไป อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีเด็กเลี้ยงวัวคนหนึ่งเดินผ่านหน้าถ้ำ แล้วก็ได้พูดขึ้นว่า หิวข้าวจังเลย ทันใดนั้น ข้าวก็ได้ลอยมาให้กินตรงหน้า ด้วยอำนาจดลบันดาลของแม่ชี พอได้กินเสร็จแล้ว เด็กเลี้ยงวัวก็ได้ขว้างปิ่นโตทิ้งเสีย แทนที่จะนำไปคืนแม่ชี แม่ชีก็ไม่พอใจ ในกิริยามารยาทอันต่ำทรามเช่นนั้น แม่ชีจึงได้พูดขึ้นว่า นับแต่นี้ต่อไป ถ้าใครมาบนบานขอนั่นขอนี้ ก็จะไม่ให้อีกแล้ว เพราะว่าคนส่วนใหญ่มีนิสัยไม่ดี ในเวลาต่อมา แม่ชีก็ได้สาปให้ตัวเองให้เป็นหินเฝ้าถ้ำนี้ ชาวบ้านจึงได้เรียกถ้ำนี้ว่า ถ้ำแม่ชี ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่อง ถ้ำแม่ชี ในวันนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผม ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ